สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายผึ้งกสิพามาเบิ่งราคางัวอยู่ตลาดนัดโค-กระบือคำอุดมดงสว่าง ตลาดนัดโค-กระบือคำอุดมดงสว่างตั้งอยู่บ้านดงสว่างตำบลโนนสวรรค์อำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบล ตลาดจะเปิดทุกวัน จันทร์กับวันพฤหัส เปิดตั้งแต่6 โมงเช้าไปจนฮอดเที่ยง ถ้าแม่นผู้ใดอยากมาเบิ่งงัวอยู่ตลาดนัดโค-กระบือคำอุดมดงสว่าง กะสามารถมาได้ทุกวันจันทร์กับวันพฤหัส แต่ว่าถ้ามาบ่ถูกหรือบ่แน่ใจว่ามื้อเจ้าของมาตลาดจะเปิดบ่ กะสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ที่ยายผึ้งขึ้นไว้ให้ได้อค่ะ ก่อนจะไปเบิ่งราคางัวก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องยายผึ้งนำแน่เด้อค่ะ
ราคาเดียวกัน
เบิ่งตัวแรกเลยค่ะ
อืม
สูงเท่าใดค่ะตอนนี้
มันสิสูงส่ำใดเนี่ยเคยนั่น
135เพิ่นเคยให้ลูกหรือยังคะเนี่ย
ยังงัว
งัวแม่สาวจักปี
สาวน้อยงัวปีประมาณปี3 เดือน
ปี 3 เดือนสาวน้อย ห้องราคาเท่าใดคะเนี่ย
ห้องนั้น 27,500
27,500ละ
ต่อรองได้แต่ว่าหังละบ่ได้ต่อหลายปานใด
ต่อได้บ่หลายนะคะมีมาจักโตค่ะมื้อนี้
มีตัวเดียวมื้อนี้
ขอเบอร์โทรไว้อีกนะคะ
088
088
727
727
6838
6838
พ่อแดงคำอุดม
พ่อแดงคำอุดมขอบคุณค่ะ แม่สาวด้วยค่ะตอนนี้ 25,500
หัวลุ้นบ่หัวลุ้น บ่แม่นยังอยู่
ราคาห้องมันสูงเท่าใดค่ะนี่
สูง140บวกลบบ่เกิน145ครับ
สูง140ค่ะพนาบวกลบบ่เกิน145มีมาจักโตค่ะนี่
มาสี่ต่อครับ
อยู่ไสอีก
ครับอยู่ฟังพุ่น
ตัวที่สองเด้อค่ะของนายฮ้อยเขียว สูงประมาณ140นี่แหละค่ะ คือว่า138ดี
35,000 รถแพงทุนมันตัวเฮ็ด ข่อยบ่ตัวดอกข่อยซื้อของมา
เพิ่นต่อรองกันอยู่ค่ะ
แม่ลูกลูกกับลูกแม่บัด
ยืมเขาใส่บ่พัน
มันก็ได้ตัวที่สองของมัน
อ๋อบ่ผิด
ลูกสอง เครื่องหยังดีเบิดนมกับสี่เต่างาม
แม่เป็นผู้ขาย
โอ้ยมัน
แม่นค่ะผู้ขายนี่ก็แม่
มันไม่สื่อเขามาได้ แม่สาวเพื่อนครับนี่25,500
25,500มันสูงเท่าใดคะเนี่ย
140ครับ
สูง140มันท้องบ่ค่ะตอนนี้
ยังครับยังครับ
จักปีนี่มันอายุ
ประมาณ2 ปีครับสิเข้า2 ปี
ประมาณ2 ปี ไซส์ตัวใดอีก
แม่ลูกครับแม่ลูก 33,500
แม่ลูกเด้อค่ะ
33,500
33,500แม่มันให้ลูกมาจักโตแล้วค่ะเนี่ย
ได้ลูกสองโตครับแม่นี่
ตัวนั้นบ่โตที่สอง
ครับตัวนั้นตัวที่สอง
มันหนีไปแล้ว เบิ่งแม่เพิ่นนะคะ ลูกเพิ่นมาแล้วค่ะ ลูกเพิ่นจักเดือนนี่ค่ะ
ลูกเพิ่นประมาณ4 เดือนกว่าครับ
4 เดือนตัวแม่เด้อค่ะ
ครับ4 เดือน
ขอเบอร์โทรไปอีกนะคะ
ครับ 066
066
059
059
4416
4416ในหอยเขียวเด้อค่ะ
ครับนะ ครับในหอเกียวทุ่งศรีอุดม
ทุ่งศรีอุดมขอบคุณค่ะ
คือห่อนไว้แท้เนาะ
แม่นอยู่ค่ะเพิ่ง8 โมงเอง
บ่เคยนุ่งเสื้อแขนสั้นซ้ำนะ <laughs> ที่ร้อนด้วย
ตัวแรกนี่ตัวผู้ในห้องเท่าไดคะนี่
21,500
21,500มันสูงประมาณเท่าใดคะนี่
สูงกะสี เม็ดครึ่งอยู่บ่
125ตัวนี้ราคาตัวผู้นี่ตัวที่สอง
24,500
24,500คือกัน ตัวที่สามตัวผู้คือกัน
8,500ไอ้ดับปืน
ให้ดำปืน18,500อ้าวตัวผู้ทั้งสี่ตัวเลย
23,500
24,500
ไอ้นี่285นี่ไม่ต้องใส่โซดา
ตัวนี้285ค่ะ เพิ่นเอาบ่ต้องใส่โซดา มันสูงเท่าใดคะนี่
ตัวนี้บ่
ค่ะ
มันสิ80อยู่บ่
150
โอ้ไป
ตัวแม่มันท้องอยู่ค่ะนี่
มันท้อง3 เดือนล่ะ
ท้อง3 เดือนแล้วเด้อค่ะ มันให้ลูกมาจากโตแล้วค่ะนี่
ลูกมัน4 โตแล้วครับตัวหาค่าท้อง
ลูก4 โตตัวหาค่าท้องเด้อค่ะ
ลูกว่านางสาวไทยม่านพร้อมเลยมัน
ถ้าแม่นไผสนใจก็โทรมาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นไว้ให้เด้อค่ะ ในห้อยยม ขอบคุณค่ะ แม่ลูกเด้อค่ะ ลูกตาหักเด้อค่ะ แม่สีขาว ลูกสีแดง แม่เพิ่นสูงประมาณ125นี่แหละค่ะ 22,500แม่มันให้ลูกมาจากโตเหรอคะแม่มันให้ลูกมาจากโต
แม่มันได้ลูก3 ตัว
ตัวนี้ตัวที่สาม
ตัวที่สาม
ตัวนี้จักเดือนนี่
ตัวนี้ประมาณ3 เดือน
ประมาณ3 เดือน 22,500ได้อค่ะ ตัวแม่ค่ะ สูงประมาณ125
125
มันอายุเท่าใดคะนี่
อายุปี14 เดือนนี่หว่า
กล้วยแม่สาว
แม่สาว
แม่สาวน้อย
โอ้ยก็บ่น้อยแล้วก็ซ้ำเห็นนี่แหละ
ขอเบอร์โทรไปอีกนะคะ
086
086
869
869
7446
7446นะหอยบึ้มบ้านน้องย่าเนาะค่ะขอบคุณค่ะ ตัวแม่
เอาไปเลี้ยงจอยเนาะใครบอกอยากไปเลี้ยงจอยเขาเลี้ยงอ้วนบ่ผิด
มันสูงประมาณเท่าใดคะนี่125
โอ้ยหลายหลายกว่า125 130อยู่ประจักษ์หรือประมาณแล้วเนาะประมาณหลาย
130 มันให้ลูกมาจากโตแล้วค่ะนี่
ลูกสองลูกสองนะ
ลูกสองสองกับในท้องนี่
บ่ลูกสามในท้อง
พ้นท้องจักเดือนแล้วนี่
ท้องประมาณ3 เดือน
ท้องประมาณ3 เดือนอ้าว มันเหี่ยวมันตกใจ
แม่มานี่ โอ้ลูกมันงามขึ้นคอยเอาเอื้อยไปขาย
ท้องเท่าไดกันนี่ค่ะ
ห้องสี่
42,000
แมน
ราคาต่อรองได้เด้อค่ะ นำมาลูกมัน
เออนี่ลูกมันนี่ลูกมัน แม่เบิ่งเมียแม่เบิ่งงามบ่ แม่แล้วก็ถอดให้ แดงจึงครึ่งลูกอ่ะแดงจึงครึ่ง
ลูกเพิ่นได้อค่ะนี่แดงขนาด ลูกตัวแม่พร้อม ลูกจักเดือนนี่ค่ะ
ลูกก็น่าสิบ่เกินหาหกหาเดือนนี่ละเนาะอย่างไรเนาะ
ประมาณนี้นะ
เอองัวธรรมชาติเลี้ยงธรรมชาติบ่มีได้กินอาหารเลยงัวซุ่ม
ขอเบอร์โทรไปนะคะ
อีกบ่เอาเบอร์โทรอีกบ่
แมน
098
098
306
306
8960
8960
แมน
ในหอยยังก็คือ
ในหอยน้อย
ในหอยน้อย
ได้หอยน้อยอยู่แต่ตัวใหญ่
ขอบคุณค่ะ ตัวนี้ตัวแม่เด้อค่ะ แม่ลูกบ่หรือว่าแม่ ลูกมันบ่น่ะ
ลูกมันครับขายแล้วลูกมันนั่น
อ๋อลูกเพิ่นขายไปแล้ว
ผมขายแล้ว
เหลือแต่แม่เพิ่น
เหลือแต่แม่
แม่เพิ่นท้องบ่ค่ะตอนนี้
ท้องครับท้องได้6 เดือนกว่าแล้ว
ท้องได้6 เดือนแล้วนะคะ
ครับผม
เพิ่นสูงประมาณเท่าใดคะเนี่ย
ความสูงประมาณเมตร 40
เมตร 40เด้อค่ะเดี๋ยวถ่ายอ้อมๆให้เบิ่งค่ะ
ครับ
โอ้ยท้องใหญ่แล้วนะนี่
ท้องได้6 เดือนกว่าแล้วครับ
ลูกเพิ่นกับตัวแม่เด้อค่ะขายไปแล้วลูกเพิ่นขายไปเท่าใดคะนะ
ขายไป24,000ครับ
24,000ห้องเท่าใดก็ค่ะนี่ แม่เพิ่น
ผมห้องนั่นคู่นี่ผมห้อง64
แม่เพิ่น38,000เด้อค่ะราคาต่อรองได้
ครับต่อรองได้ครับต่อรองได้38นั่น
ขอเบอร์โทรไปนะคะ
086
086
243
243
6218 217
6217ในหอยหยังกะค่ะ
ในหอยวัน
ในหอยว่านมาแต่ไสค่ะนี่
บัวงามครับตำบลบัวงามอำเภอเดชพุ่นละ
ตำบลบัวงามอำเภอเดชขอบคุณค่ะ
ครับผม
หัวกระโดนเด้อค่ะมื้อนี้ของป๋าสุวรรณ แม่ลูกคู่นั่นแม่นบ่น่ะ
แม่
ไล่ๆกับลูกนี่บ่
สี่ตัว สี่ตัวนี่
ห้องเท่าไดค่ะ4 โตนี่
37,000
ทั้ง4 โตเลย
ครับผม
ลูกต้นนั่น
ครับผมตัวนี้
ต้นนี้ล่ะ ต้นนี้ลูกต้นนี้
ครับผม37,000
37,000 บ่ได้ค่ะ
ของถูกพันธุ์พื้นเมืองของเฮาครับ
บ่ได้ขายแยก เป็นคู่เป็นคู่บ่
ไม่คู่เป็นคู่เลยครับแยกกันได้ท่านนี่เอาพวกที่เอาน่ะ
ถ้าแยกเป็นคู่ โคมแม่นี่เท่าใด
ไปครับ ผมนี่ก็15,000ไป
15,000ลูกเพิ่นจักเดือนนี่ค่ะ
มันนั่น2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่าโคมนั่นราคาเท่าใด
3,000 กว่านี่นะ
13,000 กว่า
13,000 กว่า
5 6 7 8บ่ถึง30,000เลยที่นี่ บ่ <laughs> 20,000 กว่าบาท ราคาต่อรองได้เลยค่ะ30,000เท่าใดกับป๋า
37,000
37,000ได้อค่ะ มีอีกบ่ค่ะนี่
ผมหมื่นกว่าบาท นี่ก็บอกเขาหันตัวเดียวหันนะ
ตัวนี้ก็แม่ลูกเด้อค่ะ
20,000 20,000นั่นนะดูมันนั่น20,000
20,000แม่ลูกคู่นี้ 20,000ราคาต่อรองได้
ครับผม ครับผม
แม่เพิ่นให้ลูกมาจักโตล่ะค่ะ
มันสี่ตัว
4 ตัวกับตัวที่แล่นอยู่พุ่น
แม่นนะ
แล้วเบิ่งทางถ่ายมันก่อนค่ะ ลูกเพิ่นไปแล่นเล่นลูกงามเนาะ
ดูงามพันดูงาม
20,000ราคาต่อรองได้เด้อค่ะ ลูกเพิ่นเด้อค่ะลูกเพิ่นงามงามสีแดงพร้อม ลูกไปหาแม่ ตัวนี้พ่อพันธุ์กระโดนเด้อค่ะ 23,000 อายุเท่าใดคะนี่
อายุ4 ปีครับ
4 ปี ถ้าใครสนใจกะโทรมาได้เด้อค่ะ เบอร์ขึ้นไว้ให้ ป๋าสุวรรณ ขอบคุณค่ะ แม่ลูกได้อค่ะ
4,000 อยู่ 2,000
หางยาวขนาดค่ะ
ทั้งหูทั้งจอยตัวยังขายอยู่ บัวซ้ำนี่ได้เขาขา3,500 3,700ซ้ำทั้งคารถโอ้ทั้ง
แพงแพงลูกแพง
ลูกเป็นตัวผู้ได้อค่ะ
ที่ใดกันขับเลย ไปน้ำกัน
ลูกกับแม่สีเดียวกันเลย แม่ก็ลูกเพิ่น32,500ค่ะ ราคานี่ต่อรองได้ ขอเบอร์โทรอีกนะค่ะ 086 257 3977 อบต.ไหมนะคะ ตัวผู้ด้วยค่ะตัวนี้อายุเท่าใดล่ะคะนี่
มัน2 ปีกว่า
2 ปีกว่าคนสูงประมาณเท่าใดคะเนี่ย
หูยาวจักบาท
แล้วก็
ประมาณ145ได้ ห้องราคาเท่าใดคะเนี่ย
ห้อง39,000
39,000ตัวไหนกับแม่นบอกค่ะ
บางนั้นเนื้อบางนั้น ว่าเนื้อ
เอาเบิ่งตัวนี้นะคะตัวผู้คือกัน สูงประมาณ140นี่ค่ะ ตัวนี้ห้องเท่าใดคะนี่
30,000ครับ
30,000ทวน ราคาต่อรองได้เลยค่ะ มันจักปีค่ะนี่
กันนี้ว่าไล่ๆกันนะ2 ปี
2 ปีกลัวๆตัวนี้ราคาน้อยๆนี่
21,000
21,000
35
ตัวน้อยสูงประมาณ125นี่แหละ
ขึ้นให้5,000
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
080
080
153
153
5481
5481ในห้อยยังค่ะ
เขาหลีเรื่อง
พอลีดมาแต่ไสค่ะนี่
น้ำคุณครับบ้านแต่น้ำคุณ
มาแต่น้ำคุณขอบคุณค่ะ ตัวผู้ห้องเท่าใดค่ะนี่
เมื่อโบราณเมื่อเด็ก
16,000มันสูงเท่าใดนี่
ประมาณ120
เป็นคนงาม
จักปี
อายุประมาณ2 ปี
หรือว่า
2 ปี
คนก็สิว่าบ่งามบ่ครับบ่จัก
สีขาวกับแมน
ครับขายแล้วตอนนั้น
ผมว่างาม
ขายไปเท่าใดน่ะ
ก็สิว่าเป็นตา
ตัวแม่บ่ ตัวนี้แม่ลูกได้อค่ะ
2.2
แม่ลูกของห้อง32,000
ของราคา32,000เพิ่นให้ลูกมาจักโตล่ะ
ให้ลูกมา2ตัวครับ
ตัวนี้ตัวที่สองบ่ลูกมันจักเดือนนี่
ลูกมาประมาณ 4-5 เดือน
4-5 เดือน
ว่าขึ้นแล้วครับเอาไปสูบเอา
ว่าได้ไหมครับ
หัวขึ้นแล้วเด้อค่ะเพิ่นน่ะเอาไปสมเอา
เราลำบาก
เขาก็มาเขาต้องพี่
ขอเบอร์โทรอีกนะคะ
0611
0611
31
31
50
50ขอบคุณ92ขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อค่ะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของยายผึ้ง ขอบคุณค่ะ